นี่พี่น้อง ผู้อื่นเขาเจ้าเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาก็เฮ็ดแช่ปลาแดกเด้อจ้า กุ้งแช่น้ำปลาแดกจ้า มาเด้อจ้ามาซิมนำกันกุ้งแช่น้ำปลาแดกพี่น้อง หมู่เพิ่นเฮ็ดกุ้งสด เพิ่นกินกุ้งดิบ ทางนี้เฮ็ดกุ้งสุกพี่น้อง บ่กินกุ้งดิบ ก็เลยเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาแดกสิว่าตำกุ้งก็แม่นพี่น้อง มามามาซิมนำกัน เบิ่งแหน่บักพริกหน่วยน้อยๆนี่ก็เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่ล่ะสิกินหมดบ่ มาเบิ่งแหน่พี่น้องสิกินหมดบ่จานบักใหญ่เลย กุ้งแช่น้ำปลาแดกพี่น้อง มาเบิ่งกุ้งแช่น้ำปลาแดก มาเด้อพี่น้องเด้อ มากิน หมู่เพิ่นกินกุ้งแช่น้ำปลา ข้อยสิกินกุ้งแช่ปลาแดก แช่น้ำปลาแดกเด้อจ้า แซ่บๆพี่น้อง สาวเลย ถั่วดองพี่น้อง ใส่ซ้อนบ่แซ่บ ลุยมือเด้อพี่น้องเด้อ นัวๆน้ำปลาแดกพี่น้อง เครื่องซักผ้ารบกวนอีกแล้วมื้อนี้ ลืมปั่นผ้าไว้ มันบ่ทันได้แล้ว มันบ่ทันได้แล้วเจ้าของก็หิวเนาะ หิวก็กินก่อนตั่ว เผ็ดเผ็ดพี่น้อง สิเอาในมันไป <coughs> สิเอาในมันไปเมืองไทย ก็เลยซื้อมาว่ามันสิบ่เผ็ด บักพริกน้อยๆ บักพริกตุรกีพี่น้องเอ้ย เอาเผ็ดเผ็ด สะตอพี่น้อง พริกนี่จั่งบ่เผ็ด พริกดอง เอาเลย น้อยๆ น้อยๆ มึนๆ นี่ล่ะ เผ็ดเผ็ด สิแกะเอาใน แกะเอาในไปฝากพี่น้องไปปลูกเมืองไทย มื้อยุบพี่น้อง มื้อยุบมันยังแซ่บเนาะ หมู่เพิ่นแช่น้ำเพิ่นว่ากุ้งแช่น้ำปลา แต่ข่อยแช่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง แซ่บๆนัวๆ กินผักหลายๆ สุดยอดเลยพี่น้องเลย ผักฮองจานนี่ก็กะหล่ำ กะหล่ำกับแครอทด้วยจ้า กับหมากมะระ ลูกโดด เผ็ดแซ่บเข้าไปถึงทรวงเลยพี่น้อง ไปฝากหมู่เด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากได้ สิแกะเอาในมันตาก ผู้ใดมีไร่มีนามีสวน กินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ย ยาวก่อน มึงเนี่ยพี่น้องสะตอ ไปยำบักพริก ยำบักพริกเผ็ดโพดพี่น้องเอ้ย บ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย สิเอาไว้ซั่วๆใส่ข้าวปุ้นอีก เดี๋ยวสิต้มข้าวปุ้นมาซั่วใส่ใหม่ มื้อแลง เอาไว้กินมื้อแลง กินบ่หมดดอกมื้อนี้ ต้มข้าวปุ้นมาซั่ว มาตำซั่วใส่ข้าวปุ้น